สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะบรรยากาศหนาวๆ แม่ดาก็ไปรดน้ำต้นไม้นะคะได้เวลามากินข้าวกินยา วันนี้นะคะแม่ดาจะมาทำข้าวต้ม ร้อนๆนะคะสดเนาะ หมูตั้งหม้อไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าอากาศมันยังหนาวอยู่เนาะ ซดข้าวต้มร้อนๆน่าจะดีนะคะ อุ้ยอย่าเพิ่งเอวไร นะ ระหว่างตั้งหม้อไว้นะคะเราก็มารดน้ำผักกันก่อนนะคะ ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ เราก็รดน้ำผักก่อน น้ำเดือดแล้วนะคะ หมูนะคะตั้งแต่คุณแม่ เพชรสมรไสยพรให้มาตั้งแต่มุงหลังคานะคะยังไม่หมดนะคะไม่มีเวลาทำกินเนาะ ก็เลยแม่ดาตั้งน้ำใส่เกลือนะคะ แล้วก็ลวกหมูก่อนนะคะไม่งั้นหมูมันมีกลิ่นนะคะ แม่ดาก็เลยลวก ต้มน้ำเกลือลวกก่อนนะคะ เพื่อให้กลิ่น ให้กลิ่นมันออกไปก่อนนะ หมูมันแช่เย็นนานเกินไปนะคะ ก็เลยลวกก่อน ต้มน้ำเกลือลวกก่อนนะ ดับกลิ่น อ่าพอมันเดือดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเทน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็เอามาคั่วใส่อีกรอบหนึ่งนะคะเราเอาเทน้ำไปเททิ้งนะคะเสร็จแล้วเราก็มาคั่วใส่กับกระเทียมนะคะ น้ำเราไปเทออกแล้วนะ ผงนัว เกลือคงไม่ต้องแล้วนะเพราะว่าเราลวกน้ำเกลือแล้ว มันอาจจะซึมเข้าไปในเนื้อแล้วนะคะ คั่วให้มันแห้งๆก่อนแล้วค่อยเอาไปใส่ข้าวต้ม มันก็มีกลิ่นอยู่นะคะแต่ว่ามันก็มีกลิ่นน้อยลงนะคะ เพราะว่าเราลวกน้ำทิ้งแล้วเนาะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ คั่วเสร็จแล้วใส่กระเทียม ทีนี้เราก็ยกลงมานะคะ แล้วเราก็ตั้งหม้อข้าวต้มนะคะ ซึ่งข้าวต้มเราก็ หุงสุกแล้ว ตอนนี้ตั้งหม้อให้เดือดก่อนนะคะ ในระหว่างรอน้ำเดือดเรามาซ่อมผักกันนะคะเหรอคะ ผักนะคะตำลึงนะคะ ที่แม่ดาเก็บมานะคะเราก็จะซ่อมผักก่อนนะ อันนี้เป็น ใบบัวบกนะคะ
กำลังนั่งเป
จ้าใบบัวบกที่แม่ดาปลูกไว้นะคะเอามากินกับป่นกับแจ่วหรือว่าเอามาแกงก็ได้นะคะ เอามานึ่งก็ได้เนาะอันนี้ตำลึงนะคะเก็บเอาตาม ริมรั้วริมสวนของเราวันนี้จะทำข้าวต้ม ข้าวต้มหมูใส่ตำลึงนะคะ ลองดูนะว่าจะอร่อยขนาดไหน ข้าวต้มยอดตำลึง
เบ๊ะ เบ๊ะ
จ้า
เมื่อกี้นี้หนูเห็นมีคนอยู่ข้างหน้าหนูน่ะ
เหรอ
ใช่
มันไม่ขึ้นมากินข้าว แม่ก็พาขึ้นมากินข้าวแล้วยังไม่ขึ้นมาอีก
แล้ว แล้วจำปามันก็หายไป จำปามันไม่ไปเพราะว่าจำปามันไม่ชอบคน
อืมแต่ปลามันไม่ชอบเหรอ
ไม่ได้ไม่ดีนี่หนูหนูไปไปแล้วหนูก็ทำแบบนี้ด้วย
เหรอคะ
ใช่ เพราะว่าเพราะว่าหนูกินข้าวเยอะหนูก็เลยโตแล้วอ่ะ
อ๋อกินข้าวเยอะก็เลยแข็งแรงแล้วบอก
ใช่หนูหนูก็เลยโตขึ้นแล้วอ่ะ
โตแล้วก็ต้องไปโรงเรียนได้แล้วสิคะ
อ้าวไม่ได้
จ๋า
แต่ว่า แผลยังเริ่มหายแล้ว
แผลเริ่มหายแล้ว
แผลเริ่มหายแล้วแต่ว่ากำลังเริ่มหายเพราะว่า
อืม
กำลังเริ่มหายไม่ต้องเป่า
ไม่ต้องเป่านะ เราตั้งหม้อแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่ผงนัวลงไป
แม่จ๋า
จ้า แล้วก็เติมด้วยรสดีนะคะ เติมด้วยรสดี สงสัยเกลือจะเยอะไป จ้า เหรอ เหรอ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่หมูลงไปก่อนนะคะ หมูที่เตรียมไว้นะ ใส่หมูลงไปก่อน อืม รอให้น้ำเดือดสักนิดค่อยใส่ข้าว น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ ปึ๊บโอ้โห ข้าวที่แม่ดานึ่งเมื่อคืนนี้นะคะ เป็นข้าวสวยนะ ผักที่เราเตรียมแล้วนะคะเราก็ล้าง อืมล้างให้สะอาด ผักชีเรายังไม่โต เอาต้นหอมก่อน เราก็จะแบ่งเอาทีละต้น แค่นี้ก็น่าจะพอ ฟังเสียงเดือดน่ากินมาก โหขนาดใส่น้ำเยอะน้ำยังแห้งแล้ว ทีนี้เราก็ใส่ผักลงไปนะคะ ส่วนเราไม่มีผักชีเนาะ เราไม่มีผักชีหอมก็ใช้ผักขึ้นไส้แทนนะคะ กับต้นหอมนะคะ เป็นข้าวต้มผักตำลึงนะคะ เห็นไหมเด็กหกเดือนนะคะจะบอกว่าให้ต้มข้าวต้มใส่ผักเนาะ เด็กจะได้กินผักนะคะ ฝึกให้กินผักตั้งแต่แรกๆเด็กเขาจะชอบกินผัก โอ้ ข้าวต้มผักตำลึง ให้ผักมันนิ่มก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่หอม อันนี้จะเป็นผักใบบัวบกนะคะ ที่แม่ดาปลูกไว้ริมสวนดอกไม้ เอามากินกับป่นปลาทูนะคะ ดีกว่าเราไปซื้อเขานะคะ ผักเราปลูกไว้นะคะกินเก็บกินตามธรรมชาติ เดี๋ยวเอาฟางไปไปปูนะคะมันก็จะได้ไม่มีดินนะคะอันนี้ก็แทบไม่มีดินเลยนะนี่ แกงใส่ปลาอร่อยนะคะ เราเอาฟางไปปูก็จะไม่มีดินแล้วนะ ข้าวต้มผักตำลึงเราสุกแล้วนะคะ ถ้ามีพริกป่นนะคะ ก่อนจะกินเนาะ บางคนก็ชอบเผ็ดนะคะ สุดยอดเลย เสร็จแล้วนะคะ สุกแล้ว ข้าวต้ม ใส่ผักตำลึงนะคะ นี่หอมของเรา เวลาจะกินเราค่อยใส่เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ